การขับเคลื่อนพุทธนวัตกรรมสู่ชุมชนเมืองน่าอยู่ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต พระครูโอภาสนนทกิจ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วัตถุประสงค์ของการวิจัย หนึ่ง เพื่อพัฒนาชุดการสื่อสารในการเผาศพ สอง เพื่อขับเคลื่อนระบบการจัดการเผาศพ สาม เพื่อวิเคราะห์ปัญหา อุปสรรค และการสร้างเครือข่ายการเผาศพ จากการศึกษาชุดการขับเคลื่อนพุทธนวัตกรรมสู่ชุมชนเมืองน่าอยู่ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เป็นการพัฒนาชุดการสื่อสารในการเผาศพ กำหนดไว้สองแนวทางคือ สามารถตอบโต้หรือซักถามได้ตลอดเวลาเกี่ยวกับระบบหรือขั้นตอนในการใช้งานของเตาเผาศพ ช่วงแรกอาจเจอปัญหาค่อนข้างมาก แต่ถ้าได้ทดลองปฏิบัติจริงแล้วจะทำให้มีความชำนาญมากยิ่งขึ้น และมีการติดตามคอยช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้านงานฌาปนกิจ และการพัฒนาชุดการสื่อสารเพื่อทำความเข้าใจ เพื่อต้องการสื่อถึงองค์ประกอบในการเผาศพ เริ่มจากการพัฒนาชุดการสื่อสารสำหรับประชาชนทั่วไปให้มีลักษณะที่เข้าใจง่าย มีรูปแบบที่ชัดเจน มีสีสันที่น่าอ่าน เช่น แผ่นพับ โปสเตอร์ ขึ้นในเว็บไซต์ออนไลน์ แอปพลิเคชัน หรือเป็นรูปแบบคลิปวิดีโอ ที่มีขั้นตอนในการปฏิบัติที่ชัดเจน มีเนื้อหาอธิบายถึงภัยเงียบจากสารพิษส่งผลต่อสุขภาพชุมชน รวมถึงวิธีการแก้ปัญหาร่วมกัน การขับเคลื่อนระบบการจัดการเผาศพอย่างมีประสิทธิภาพ ควรมีลักษณะดังต่อไปนี้ ควรจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ และให้ความรู้แก่ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการฌาปนกิจศพ การใช้เตาเผาศพเพื่อลดมลพิษ ขอความร่วมมือและประสานงานไปยังทุกภาคส่วน พร้อมทั้งชี้ให้เห็นถึงปัญหามลภาวะทางอากาศ ที่เกิดขึ้นจากการเผาศพ ที่จะส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกาย ชีวิต และสิ่งแวดล้อม การนำเทคโนโลยีการสื่อสาร และระบบอินเทอร์เน็ตมาใช้ในการขับเคลื่อนโครงการ เพื่อที่จะเก็บข้อมูล และใช้เพื่อประชาสัมพันธ์ติดต่อสื่อสารของทีมงานหลาย ๆ ฝ่าย มีการติดตามผลการดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งมีการวัดและประเมินผล เพื่อที่จะได้นำข้อมูลมาปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาให้ดีขึ้น ปัญหาการสร้างเครือข่ายการเผาศพไร้มลพิษ ประกอบด้วย หนึ่ง ด้านโครงสร้างและรูปแบบการทำงานเครือข่ายการเผาศพไร้มลพิษ สอง ด้านความเชื่อ วัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น สาม ด้านสังคม โครงสร้างเชิงพื้นที่ สี่ ด้านสิ่งแวดล้อม ห้า งบประมาณการพัฒนารูปแบบการเผาศพ หก หน่วยงานภาครัฐ การขับเคลื่อนพุทธนวัตกรรมสู่ชุมชนเมืองน่าอยู่เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับการเผาศพ หรือในการประกอบกิจกรรมทางศาสนาในเขตกรุงเทพมหานคร และชุมชนต่างจังหวัด ซึ่งการเผาศพแต่ละครั้งนั้น ต้องใช้ทรัพยากรค่อนข้างมาก รวมทั้งการจัดดอกไม้สด พวงหรีด น้ำมันเชื้อเพลิง หรืออาจจะถ่านและฟืน สิ่งประกอบเหล่านี้ล้วนเป็นสารตั้งต้นการเกิดมลพิษ เช่น ฝุ่นละออง ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ รวมทั้งเขม่า และขี้เถ้าจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ และกลิ่นจากการสลายตัวของสารอินทรีย์ในศพ ผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายและสุขภาพทางจิตของประชาชน ผู้ที่อยู่ใกล้บริเวณวัด หรือผู้ที่ไปร่วมงาน ไม่สามารถหลีกเลี่ยงสารพิษดังกล่าวได้ ด้วยเหตุผลที่กล่าวมา ทีมงานวิจัยจึงได้พัฒนาชุดการสื่อสารในการเผาศพ ที่จะช่วยส่งเสริมให้ประชาชนเข้าใจหลักการ